โรงเรียนบ้านปากคลอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 26 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน ปัจจุบันมีนายมนัสสัจจะสุจริตกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร่าหมาด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากคลอง ประมวลกิจกรรมการบริหารสถานศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้ดำเนินงานเพื่อจัดการบริหารสถานศึกษา เพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยดำเนินการดังนี้ ประชุมคณะครู เตรียมความพร้อม ในสถานการณ์โควิด-19 การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนจะใช้รูปแบบการสอนออนแฮนด์และออนไลน์ คณะครูได้จัดตั้งกลุ่มออนไลน์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนและติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง การส่งงานผ่านวิดีโอ
Hello สวัสดีค่ะ My name is นิติกางคองรั้ว Nickname ฟ้า I am year old ฉันอายุ 10 ปี I'm study at ปากคลอง School ฉันกำลังเรียนอยู่โรงเรียนบ้านปากคลอง I live in กระบี่ ฉันอาศัยอยู่ที่กระบี่ Glad to meet you ดีใจที่ได้
ค่ะภาษาอังกฤษในห้องนอนกันให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ Window หน้าต่าง Curtain ผ้าม่าน Fan พัดลม Photograph รูปภาพ Book หนังสือ Broom ไม้กวาด Telephone โทรศัพท์
กลัว ผงะหงาย แผนกหนี ทำผยอง หวาดผวา ป่าสงวน สนุกสนาน ตามสนอง สมัยเก่า
อาศรม ดำริ แม่โพสพ ดำรัส ราโชวาท อาสัญ มหาสมุทร ยุรยาต อิสรภาพ รักโลก เกษียณ
ชี้เลย
กอไก่ขอไก่กอหวดกอควายกอคน
กาสอนแปลว่าควาย เยื่อเคย แปลว่ากะปิ ตรัสแปลว่าพูด ทอดพระเนตรแปลว่าดู พระราโชวาทแปลว่าคำสั่งสอน
กิจกรรมวันสำคัญผ่านสื่อออนไลน์
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
แทนค่าสิ่งนั้น
จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่าน ให้รู้ว่านานเท่านาน ไม่คิดลืมค่านาม
มาอีละมาหน้า มาอีละอีนั่นนั่นน่ะ
ผลงานนักเรียนและผลงานครู คุณภาพของผู้เรียนจากการวัดผลประเมินผล จากที่ผ่านมาผลปรากฏว่า นักเรียนมีการพัฒนาที่ดีขึ้น สรุปกิจกรรมโดยรวมของภาคเรียนที่ผ่านมาสู่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ขอส่งท้ายด้วยความสามารถของนักเรียน จากความรู้สึกในการเรียนออนไลน์ ผ่านบทเพลงเพลงนี้
1 นาทียังกับปี2 ปีกูสั่งงานตายจริงๆทำงานเป็นปีงานของกูก็ยังไม่เข้าใจสักทีเรื่องงานก่อนกูจนวันนี้แล้วผมยังทำไม่ได้สักทีแค่1 นาทีแค่1 นาทีทำเอาผมนั้นปวดหัวเป็นปี
คุณครู การบ้านผมนั้นไม่ส่งสักใบแล้วเน็ตไอไรไม่รอท้ายรบซกก็ไม่ไปแล้วเรียกว่าผู้นั้นก็เอาไม้เรียวไม้เห็นแล้วก็วิ่งวิ่งนี่ทางเพ ว่าครู ผมนั้นต้องไปเก็บไข่การบ้านไอไรไม่รอผมนั้นก็ไม่เข้าใจแล้วเรียกเจ้าการบ้านนักครูนั้นพึงเอาไม้แล้วเป็นแหลมเป็นแหลมทางเพเอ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 นักเรียนก็ได้แต่บน